สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZCart นะครับกลับมาอีกแล้วกับ Art Vlog วันนี้เราไปเที่ยวเหนือสุดเลยนะครับ ก็คือเชียงราย วันนี้จะไปเที่ยวกันแบบ craft แล้วก็ไปวาดรูปกันด้วยทริปนี้เนี่ยเราจะไปกัน 2 วัน 1 คืนนะครับ ไปดูกันว่าถ้าเที่ยวแบบสาย art เนี่ยจะพาไปที่ไหนกันบ้างเนาะไปทุกคนเดี๋ยวไปเช็คอินกันก่อนนะครับ เชียงรายแล้วครับทุกคนที่แรกที่เราจะพาทุกคนไปคือไร่ลื่นลมเกษตรอินทรีย์ที่นี่เขามีกิจกรรมพิเศษนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยต้องมาที่เชียงรายเท่านั้นนะครับแล้วก็จะพาทุกคนไปทำเวิร์กช็อปกิจกรรมสนุกๆแบบ craft ให้ทุกคนดูด้วย แล้วก็ไปวาดรูปด้วยนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะไปเช่ามอไซค์กันก่อนนะครับทุกคนโอเคปะ ครับที่ไร่ลื่นลมนะครับตรงนี้
ป้าคะไล่ลื่นลมไปทางนี้ใช่ไหมคะ
ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติกัน ซึ่งที่วิทยากรนะครับ มาคอยแนะนำให้ด้วยว่าวิธีการเขาจะเป็นยังไงเนาะตื่นเต้นมาก ผมลืมแนะนำตัวเลยผมชายนะครับ จากช่องซีขาดอันนี้พี่เอมมี่นะครับ จะคอยสอนเราวิธีทำต่างๆนะครับ ว่าทำผ้ามัดย้อมยังไงนะครับ
ค่ะได้เลย
ฝากด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ
โอเคปาเริ่มทำกันครับทุกคน
ศิลปะไม่มีผิด
ไม่มีถูกครับ มีแค่แก้และทำใหม่ แล้วนะ ทำไงบ้างครับผม จุ่มลง ขั้นตอนหลังจากที่เราเอาไปต้มเสร็จแล้วนะครับ ประมาณกี่นาทีนะครับ
20 นาที
ประมาณ 20 นาทีนะทุกคนก็จะได้โทนสีแบบนี้เลย แล้วก็มาดูกันว่าหน้าตาของลายนี้มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ทุกคนมาเริ่มเลย อันนี้คือซักมือได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่ได้ครับนี่ ได้เนอะหรือว่าเอาไปทำเป็นกระเป๋าผ้าอย่างนี้ก็ได้นะ หิวข้าวมากยังไม่ได้กินข้าวเลยที่เนี่ยเขามีทั้งคาเฟ่แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะครับ เราก็เลยกะจะกินข้าวเที่ยงที่นี่เลย ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็น feel แบบ ผักน่าจะเป็นผักจากที่ปลูกเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วจัดจานมาแบบข้าวนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เป็นเสน่ห์ของที่ไร่ลื่นลมเลยก็คือบ้านต้นไม้นะครับ ทุกคน เป็นมุมกว้างๆทั้งหมดของไร่ลื่นลมนะครับ บรรยากาศดีมาก ที่พี่ที่เขาฝึกทำเวิร์กช็อปอ่ะเขาบอกว่า วันนี้เพิ่งจะมีลมด้วย <laughs> วันนี้เพิ่งจะมีลมแบบโกรกแบบนี้ด้วยรู้สึกว่ามาถูกช่วงจะให้ดูวิว ตรงนี้ สวยมาก มุม360 องศา สวยแบบสวยจริงอ่ะเป็นภูเขาเป็น นานะครับแล้วก็แบบเป็นวิวสวยมากอ่ะลองให้ดู
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
สวยแบบโอ้โห
อุ้ยมุมนี้สวยมาก
ใครที่มานะสามารถมาถ่ายรูปตรงนี้หรือเทควิวตรงนี้ได้ยาวๆ ชอบนะชอบเลยอ่ะ และอากาศดีด้วยครับ เนาะเพื่อเดี๋ยวจะลงสีอีกทีนะครับและนี่ก็คือภาพที่เราจะวาดวันนี้ คือภาพแรกนะครับที่ผมวาดเสร็จแล้วของทริปเชียงรายนะครับเป็นไงกันบ้างคอมเมนต์มากันได้นะทุกคนก็จะบอกว่าที่นี่นะไร่ลื่นรมนะครับเขาเข้าร่วมแคมเปญก็มาเหนือดิคราฟนะครับซึ่งทุกคนจะได้สิทธิพิเศษมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนลด10 บาทเมื่อซื้ออาหารครบ300 บาทขึ้นไปนะครับว่าจะมารับแก้ว เซรามิกงานคราฟต์แบบนี้ที่ลายแบบน่ารักมากๆอย่างนี้นะครับก็สามารถมาลงทะเบียนรับแก้วเซรามิกน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ที่ gonorththai.com นะครับทุกคนและพิเศษมากๆนะครับสำหรับใครที่จองที่พักที่ trip.com นะครับทุกคนที่พักที่ร่วมรายการเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้รับของสมนาคุณนะครับเป็นพระพิฆเนศปางแบบน่ารักมากๆแบบนี้กลับไปด้วยนะครับก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับทุกคนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ไว้ใต้ description ให้นะครับก็ไล่ลื่นลมบรรยากาศที่นี่คือแบบวายดีบรรยากาศดีมากๆอันนี้ผมมาตั้งแต่แบบ 11 โมงตอนนี้เกือบบ่าย 4 โมงเย็นแล้วทุกคนมีกิจกรรมให้ทำมีอาหารอร่อยอร่อยแบบคลีนๆเลยแล้วก็มีน้ำดื่มอร่อยอร่อยให้แล้วก็ฝากกิจกรรมก็มาเหนือดิคราฟด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้ยังไม่จบนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปวาดรูปเช็คอินกันที่ต่างๆของเชียงรายด้วยชวนทุกคนไปเที่ยวเชียงรายแบบคราฟต์กันนะครับไปกันต่อนะไม่แน่ใจว่าเราจะไปนิทรรศการศิลปะทันหรือเปล่าแต่ลองไปดูก่อนนะเพราะว่าวันนี้เราดื่มด่ำกันที่ไร่ลื่นลมกันนานเลยนะครับแล้วก็วาดรูปกันด้วยทำเวิร์กช็อปกันด้วยแต่ยังไม่จบเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูงานศิลปะกันต่อ ไป อีก15 นาทีหอศิลป์จะปิด รีบก่อน งานนี้คือแบบ installation นะครับน่าจะเป็นมังกร สวยทุกชิ้นแล้วก็มีความหลากหลายมากๆ เป็น portrait เนาะงานนี้ กลับแล้วทุกคนเดี๋ยวจะมาดูใหม่นะครับว่าถ้ามีเวลาว่างๆเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูอีกรอบแน่นอน มากและนี่คือห้องของเรานะครับที่พักของเราจะอยู่ติด บิ๊กซี คนอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปตลาดไนท์บาซ่าเชียงรายกันนะครับเพราะว่าเราไปทำ research มาว่าเขาบอกว่าจะมีงาน craft มีของ DIY ให้เราช้อปปิ้งกันด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันตอนเย็นด้วยนะครับป่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปกัน สวยมาก คนตอนนี้เรามาอยู่ที่ไนท์บาซ่าเชียงรายนะครับเมื่อกี้ภาพตัดไปเหมือนรู้ว่าเราเนี่ยจะมา ตลาดเนาะกระเป๋า ขาด <laughs> ก็เลยได้เป้าหมายในการเดินเที่ยวครั้งนี้นะครับก็คือต้องหากระเป๋าใหม่ให้ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไม่รู้จะกลับยังไงเนาะ
ส่วนตัวก็ยังชอบสีเขียวอยู่
ยังชอบแต่สีเขียวมันละมุนนะสีไหนระหว่างสองสี เขียวแล้วกัน โอเค สวยงาม
เออพี่ว่าสีเขียว
สีเขียวสวยเราก็น่าจะเจอกระเป๋าที่ เอามาเปลี่ยนตัวนี้แล้วนะครับ สรุปเราได้เป็นใบสีน้ำตาลนะครับทุกคน น่ารักดีแล้วก็สามารถแบบว่าใช้ได้ตลอดด้วย เปลี่ยนกระเป๋าเลย สิ่งที่เราได้ก็คือ นี่ มัมมี่ ดูสิ่งที่โชว์นะครับแต่เรามักเป็นอย่างนี้เสมออะไรที่เราอยากได้มักจะไม่ค่อยได้ สรุปมาที่ร้านพิงร้านนาซีฟู้ดนะครับ มาเชียงรายแต่ว่ามากินอาหารทะเลนะทุกคน แล้วก็ยังมีตรงนู้นอีกที่เป็นกุ้ง เรียบร้อยมื้อดึกวันนี้นะครับเป็น หมูกระทะซีฟู้ดนะครับก็คือมากินหมูกระทะที่เหมือนมากินกุ้งย่างไปเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้เช้านะครับนี้เนี่ยเราจะไปวัดกันบ้างเลยครับโอเคไปไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับทุกคน จะก้าวข้ามความล้มเหลวได้ยังไงนี่เป็นเวิร์กช็อปหนึ่งของงานเนี่ยที่บาง ก็ตื่นเช้ามานะทุกคนเสียงแบบก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าการเป็น TikToker ทุกคนเท่ากับเราสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา และตอนนี้เราก็กำลังจะ voice เสียงนะครับมีอีกหนึ่งคลิปที่เราจะต้องตัดแล้วก็พากย์เสียง ก็เลย มานั่ง ห่มผ้าม่านนะครับเพื่อ voice เสียงก่อนเดี๋ยวจะ voice เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำแต่งตัวไปไหว้พระกันวันนี้นะครับสร้อยที่เราไปซื้อมาที่ไนท์บาซ่าเชียงรายนะครับสวยมากเข้ากับชุดแล้วก็กระเป๋าก็ เข้าเหมือนกัน นี่นักท่องเที่ยวสุดๆวันนี้ ป่ะเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันครับทุกคน เดี๋ยวไปวาดรูปกันที่วัดร่องเสือเต้นกันครับ อีกหนึ่งไฮไลท์เอกลักษณ์ของที่วัดร่องเสือเต้นนะครับก็คือองค์พญานาคคู่ที่อยู่ตรงทางขึ้นพระวิหารตรงนี้เลยจริงๆแล้วเนี่ยผมได้ reference ตอนวาดตอนช่วงปี 1 ปี 2นำองค์ท่านนะครับมาวาดอยู่บน กนกหูนะครับเป็นภาพวาดของเราที่แบบช่วงนั้นอินกับงานไทยๆมากลายไทยมากวันนี้เราได้มาเห็นกับตาแล้วแบบโอ้โหสวยมาก ป่ะเดี๋ยวเราไปวาดรูปกัน พยายามเก็บตัวพญานาคเนาะให้เป็นจุดโฟกัสก่อนแล้วก็ข้างหลังวัดเนี่ยก็ปล่อยเบลอร์ได้เลยจะเป็น feel แบบว่าหน้าชัดหลังเบลอนะครับ เสร็จแล้วครับทุกคน ภาพนี้ด้วยความไวนะครับต้องวาดแบบไวนะเพราะเราจะไปที่อื่นต่อแต่ก็โอเคนะ happy นะครับกับภาพนี้ ทำไมมันต้องสี่แฉกอะ
จริงๆเป็น cover ก็คือดีแล้ว แต่ว่า cover สีแฉกมันดีมาก
ใจดีมากใช่ไหม ความคราฟอีกหนึ่งอย่างนะครับเมื่อกี้เราไปเก็บดอก clover เนาะแล้วก็จะเอาไว้ใส่กระเป๋าอะไรนี้ก็พวกการ์ดอะไรอย่างนี้ อุปกรณ์ของเรามีครบเลย
แต่ว่า
คนเรามันจะพกเทปขึ้นเครื่องมาด้วย
ไม่
น่ารักมาก ว้าว มาแล้วครับ ข้าวเที่ยงที่เกือบบ่าย ไปกันต่อที่พิพิธภัณฑ์บ้านดำครับทุกคนจะไปดูงานของอาจารย์ถวัลย์ พิพิธภัณฑ์บ้านดำแล้วนะครับมาดูผลงานศิลปะของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะครับที่เป็นศิลปินแห่งชาติด้วยจะบอกว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆและขนลุกมาก ซื้อตั๋วเข้าเรียบร้อยครับใครที่เข้ามาพิพิธภัณฑ์บ้านดำนะครับจะมีค่าเข้าอยู่ที่80 บาทนะครับ10 บาทแล้วดูบรรยากาศ ว้าวมาก เข้ามาใน บ้านดำนะครับเหมือนรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างเกิดขึ้นนะเพราะด้วยโทนสีที่เป็นสีดำตัดกับสีแดงขนลุกมากแล้วไปเดี๋ยวพาทุกคนไปดูอีกตรงหนึ่ง งานแกะสลักไม้ สังเกตจากอีกหนึ่งอย่างก็คือองค์พระพิฆเนศ จะเห็นได้เยอะมากที่นี่นะครับ เกือบ50 ปีหลังแรกๆอ๋อก็ค่อยๆทยอยสร้างไปทีละหลังทีละหลังเรื่อยๆ
ใช่ หลัง ใช่ค่ะ
ทำไมถึงใช้สีดำอ่ะเพราะว่าเป็นคอนเซปต์กับผลงานเลยใช่ไหมครับ
จริงๆก็คือสีดำไม่ใช่สีดำค่ะจริงๆไม่ใช่สีดำตอนแรกๆเลยก็คือจะเป็นน้ำมันเครื่องเผา
อ๋อ จริงๆแล้วบ้านดำเนี่ยเกิดจากน้ำมันเครื่องนะครับมาทาสีเพื่อกันมดกันปลวกอะไรอย่างนี้แล้วชาวบ้านแถวนี้เนี่ยก็เลยเรียกกันนะครับเพราะว่าเห็นโทนสีน้ำมันเครื่องเนี่ยเป็นโทนสีดำก็เลยเรียกว่าพิพิธภัณฑ์บ้านดำ อันนี้ความรู้ใหม่เพิ่งถามพี่เขาเมื่อกี้เลย นี่แหละในนี้แหละที่เขาจะเป็นไวรัลกัน ที่เอาไว้ถ้าใครเข้ามานะครับจะขนลุกมากเพราะว่าเสียงจะสะท้อนดังแบบนี้เลย ค่าสำหรับใครที่เข้ามาพิพิธภัณฑ์บ้านดำนะครับค่าเข้าอยู่ที่80 บาทเข้ามาแล้วก็จะมีหลายโซนหลายบ้านมากๆที่ให้เราดูเนาะแล้วก็มีผลงานศิลปะของอาจารย์ถวัลย์มีวัฒนธรรมเนาะแล้วก็มีแบบงานคราฟต์ที่พี่เขากำลังนั่งแกะสลักอยู่ด้วยแต่ว่า emotion แรกที่เข้ามารู้สึกขนลุกแอบมีพลังงานบางอย่างอยู่เนาะเพราะด้วยแบบบรรยากาศแล้วก็โทนสีที่ใช้เนาะคือมันเป็นศิลปะที่แบบมีพลังอ่ะ มันก็เลยทำให้รู้สึกแบบ touch ไปกันต่อที่วัดร่องขุ่นนะครับอีกหนึ่งที่ที่ต้องมานะครับเป็นที่ไฮไลท์ของที่เชียงรายเลยแล้วก็เดี๋ยวจะไปวาดรูปด้วยแบบไวๆเหมือนเดิม สัญญาว่าจะวาดไวๆไวขึ้นเพราะว่า จะมีผู้ช่วยรอ <laughs> อยู่ตลอดทุกผ่านการวาดรูป สวยงามเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูกันว่าเราจะวาดรูปอะไรดีที่วัดร่องขุ่น เสร็จเรียบร้อยครับผมกับการวาดรูปที่วัดร่องขุ่นเป็นการวาดที่ไวมากๆไม่ได้โฟกัสเลยว่าจะวาดสวยไม่สวยวาดเหมือนไม่เหมือนเอาให้เสร็จไปก่อนนะเพราะว่าเรามาถึงตอนช่วงแบบ4 โมงนิดๆแล้วกว่าจะเดินถ่ายรูปนู่นนี่นั่นเนาะก็ใช้เวลาแบบแป๊บเดียวเพราะว่าวัดแจ้งเตือนมาว่าจะปิด5 โมงเย็นนะครับ happy มากๆ3ภาพทริปนี้เราก็รู้สึกแบบ enjoy แล้วก็ครั้งแรกกับการมาเชียงรายด้วยเที่ยวกันแบบ craft เลยนะครับก็ขอบคุณทางททท.ด้วยนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยได้พาทุกคนมาเที่ยวกับก็มาเหนือดิคราฟนะครับมาเที่ยวกันแบบ art art craft กันเลยในทริปนี้นะครับใครที่สนใจมาเที่ยวเชียงรายและอยากเข้าร่วมแคมเปญนะครับก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะแคมเปญนี้ยังมีจังหวัดที่เข้าร่วมอีกนะครับตามนี้เลยนะทุกคนอย่าลืมมารับส่วนลดรับแก้วแล้วก็รับของที่ระลึกกันได้นะครับที่ gonorththai.com นะครับไปละนี่นะครับทุกคนการบริการดีมากรถเช่าผมเช่าจากที่
ร้านนารถเช่าเชียงรายค่ะ
จริงบริการดีมากคือตอนแรกผมไม่รู้ว่ามีที่สนามบินเลยผมไปโรงแรมแล้วก็เลยพี่เขาก็ใจดีครับ เอารถมาให้ที่โรงแรมเลยน่ารักมาก
ค่ะเราใช่เรามีบริการส่งให้อยู่แล้วค่ะ
ใครที่มานะครับติดต่อที่นี่เลยนะครับ
ค่ะเรามีบริการส่ง สนามบินฟรีค่ะแล้วก็รับส่งที่ขนส่งด้วยขนส่งหนึ่งขนส่งสองไม่ว่าท่านจะมาทางบกหรือว่าทางอากาศเรายินดีให้บริการค่ะ
ได้ครับคือมีรถให้เลือกหลายคันหลายราคาด้วยนะครับก็ราคาดีบริการดีมากนะครับ
จบแล้วนะครับทริปเชียงรายคลิปหน้าจะไปวาดรูปที่ไหนกันอีกกดติดตามไว้รอเลยครับ